กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยแป้งมีเกมที่มีชื่อว่า Reverse World ค่ะ ที่เขาได้ลง iOS แล้วก็ Android เรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นเกมยังไง มันเป็นเกม Real Time Action RPG นะคะ มีระบบ PVP เป็นเกมออนไลน์ที่ ลงมาในมือถือนะคะ สะดวกมากๆ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะ แป้งจะบอกว่าเขาเด่นเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือในเกมนี้เขาจะเรียกว่าระบบทูตนั่นเอง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อนดีกว่า นี่ครับ นี่นะคะคือสัตว์เลี้ยงหรือทูตที่เรามีนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็สามารถที่จะฝึกได้ แล้วก็อัปเกรดเลเวลได้นะคะ นี่ ถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดเลเวลเนี่ย เราจะสามารถที่จะเพิ่มค่าต่างๆให้กับมันได้ บอกไว้เลยว่าตัวละครเราเก่งแค่ไหนไม่รู้ แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงเราเก่งเนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะชนะคู่ต่อสู้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมี <laughs> โหมด PVP ด้วยให้เราได้สู้แล้วก็หาของกันไป เอ้ย นี่นะคะ โห ตอนนี้คนเต็มเซิร์ฟเลยอ่ะ จะบอกให้ทุกเมืองเลย เดี๋ยวเราลองไปรับ quest ดูดีกว่า มา ตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ เดี๋ยวเราลองรับ quest ดูนะคะ ปราชฮาร์ตี้ ปราชฮาร์ตี้ ให้ตายเหอะชื่ออะไรเนี่ย วางล้อแห่งโชคชะตากรรมเราได้หมุนแล้ว เราจะไปต่อสู้กับตัวอะไร อ๋อ ตอนนี้เขาบอกว่าแป้งได้เปิดทูต support ได้แล้วนะคะ อุ๊ย เอาตัวไหนดีอ่ะ ผีเสื้อไฟดีกว่า ฮึบ โอเค ภารกิจของเราคือการไปลงดันนั่นเอง เนี่ย ตอนนี้เดินไปแล้ว ไปหาเจ้าหมี เอ้ย หมาป่านะคะ เจ้ารับรู้ไว้เถอะว่า เผ่าพันธุ์ที่สูงส่งของเราคือเผ่าพันธุ์หมาป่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 า อ้าว ที่แท้เจ้าเป็นเพื่อนเก่าของข้านั่นเหรอ มา ในเกมนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เรารับ quest ส่ง quest ไปส่ง quest มา แล้วก็จะ up level นะคะ นอกจากนี้เนี่ย เรายังจะลงดันตะลุยดันอีกด้วย นี่ พูดถึงแล้วก็มาเลย เทือกเขามอส เราลองเข้าไปลองดูดีกว่า นี่ อาชีพในเกมนี้นะคะ มีอยู่ 3 อาชีพ Knight Wizard แล้วก็ Assassin ซึ่งแป้งเนี่ยเอา Assassin มา นี่ ทูตของแป้งเป็นทูตหุ่นยนต์นะคะ อุ๊ย คิดว่าเก่งนักเหรอ นี่ Assassin ก็จะโดดเด่นเรื่องของการ หลบหลีก แล้วก็โจมตีว่องไว เดี๋ยวจบเนี่ย เดี๋ยวจะไป PVP ให้ดูว่า Assassin เนี่ยเด็ดยังไงนะ สุดยอด นี่ตีเห็ด ตีไม่ได้ ไม่ใช่มาริโอ <laughs> โอเค ฮึบ นี่นะคะ มันจะมีตัว support ด้วยนะคะ ดูทูตของเราเนี่ยก็จะช่วยเราตี โอ้ยเจ้าวัวกระทิงนี่ เลือดนี่อึดไม่เบาเลย แล้วก็ยังจะมีระบบแบบ auto attack ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองดู นี่ อันนี้คือให้มันโจมตีอัตโนมัตินะคะ แต่จะโจมตีอัตโนมัติทำไม ฉันติดเกมนี้อยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงแรง นี่เจ้าหมาป่า ฮึบ นี่ ถ้า level up เนี่ย เราก็จะมี skill มากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ย ถ้าแป้งเลเวล15 แป้งก็จะได้ skill เพิ่มอีก1 skill โห เฮ้ย ตอนนี้ประตู warp ได้เปิดแล้ว ประตู warp อยู่ไหนอะ หาประตู warp ก่อน โห เหมือนติดพิษนะเนี่ย เอ๊ะ ประตู warp อยู่ไหนนะ เกมนี้เนี่ยค่ะ ภาพก็น่ารักมากๆด้วย เฮ้ย หลงทางแล้วครับ หลงทางแล้วครับผม อ๋อ ประตู warp ทางแรกแน่เลย ไป นี่ แล้วแต่ละด่านเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเป็นบอสด้วย แต่ไม่รู้ว่าด่านนี้จะมีบอสไหมนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดู นั่นไง โอ้โห มาแล้วเลย หือบอสแมงมุม โอ้โห โดนทีนี่เสร็จนะเนี่ย ฮึบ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  นี่ต้องเจอท่าหน้านี้ไป นี่ โอ้ยเดินไปรอบๆก่อน เดินไปรอบๆก่อน แล้วทูตแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันนะคะ แป้งเคยใช้ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถฮิวได้ด้วย บางตัวเนี่ยก็สามารถที่จะโจมตีแรง โห <laughs> โปรดอย่าเอาของวิเศษไป ข้าต้องการจะช่วยลูกของข้า จะว่าไงนะ <laughs> ข้าไม่ปานีแกหรอก นั่น โห mission clear เนี่ย โห ได้ของมาด้วย อุ๊ย ได้ทูตมาใหม่อีกตัวหนึ่งด้วย เดี๋ยวลองดูดีกว่าว่าทูตตัวนั้นเนี่ยเก่งแค่ไหนเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ย ระบบมันก็จะ auto ไปให้เราส่ง quest นะคะ เจ้านำของวิเศษคืนมาแล้ว นั่น เราก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้น โอเค ต่อไปเนี่ย แป้งสัญญาไว้ว่าจะระบบ PVP นะคะ มาระบบ PVP ก็ง่ายนิดเดียวเลย นี่ก็จะมี โอ้โห โอ้โห เลเวล 33 แล้วเลเวล 15 เอง นี่ เอาตัวนี้ดีกว่า ลองดูว่า เลเวล 17 เนี่ย จะสู้ได้ไหม ฮึบอุ้ยโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเราแพ้ทางปะเนี่ย โอ้โห เราสู้กับคนที่เลเวลเก่งกว่าไม่ได้จะบอกว่าเมื่อกี้เห็นไหมว่า ทูตของเขาเนี่ยเก่งมากๆแล้วก็ช่วยตีเยอะมาก ทำไมทูตของฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยฉันต้องเปลี่ยนทูตแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูอันนี้กันดีกว่านะคะ นี่สวมใส่ก่อน ได้ของมาครบแล้ว เข้าไปดูในระบบของทูตกันนิดนึง นี่เพื่อนๆสังเกตตรงลิงก์นี้นะคะจะบอกว่าทูตแต่ละชนิดเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยจะมีตัว combo ไม่เหมือนกัน ลองคิดภาพดูว่าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้า สมมุติว่าเขาลิงก์กับมือปืนลอยฟ้าเนี่ยเขาจะได้ HP เพิ่มขึ้นอีก 4% แต่ละตัวเนี่ยบางตัว combo กันอาจจะ heal เพิ่มขึ้น combo กันอาจจะ Attack เพิ่มขึ้นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยโอ้โห ยังไงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปตะลุย dungeon อีกอันนึงดีกว่า ทิ้งท้ายกันหน่อยนะคะโห อยากจะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมาเล่นเกมนี้กันเยอะๆเลยนะคะ เขาเพิ่งเปิดเซิร์ฟได้ไม่นานเอง ใน iOS นะ มาตอนนี้เนี่ยเขาให้ไปหา item แห่งทูตอีกแล้วนะคะให้ไปสำรวจน้ำแร่ปะ ไปก็ไป monster แต่ละด่านเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะบางทีเนี่ยตอนแรกแป้งคิดว่าเอ๊ะแต่ละเกมเนี่ย monster อาจจะไม่เหมือน monster อาจจะเหมือนกันมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่โอ้โหจะบอกว่าเกมนี้เนี่ย Reverse World monster เนี่ยแต่ละด่านไม่เหมือนกันเลยนะคะอาจจะมีเหมือนกันนิดหน่อยแต่มีตัวใหม่ๆออกมาเพิ่มขึ้นอีกแน่นอน ทำให้เราก็เพลิดเพลินไปกับ การต่อสู้โอ้โห โอ้โหยักษ์ตัวนี้สุดยอดเลยอะ นี่แป้งชอบท่านี้สุดละบึบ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  โอ้โห เยอะมากไง จับมันไว้ มันจะมาขโมยของเรา ไม่มีทางจับข้าได้หรอก นี่ สังเกตตรง support นะคะก็จะมีทูตคอยช่วยเรา เห็นไหมจะมีทูตคอยจิ้มช่วยเรา โอ้ย แต่แป้งว่าทูตตัวที่แล้วดีกว่านะช่วยฮิวด้วย เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแหละ โอ้โหเจ้าหนู นี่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 เป็นไง เป็นไงล่ะ เล่นได้เพลินๆนะคะ เมื่อกี้ได้ไปอ่านเรื่องราวของเกมนี้มา เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ย มันเกิดจาก รอยแตกของมิตินะคะ ที่ มี จอมเวทคนหนึ่งได้ไปทำลาย ทำให้เกิดรอยแตก แล้วพอเกิดรอยแตกขึ้นมาเนี่ย สัตว์ประหลาดต่างๆเนี่ยก็ออกมา เราอ่ะเป็นผู้เหมือนกับเป็นฮีโร่ที่จะต้องไปปิดรอยแตกนั้นนะคะ แล้วก็ตามหาร่องรอยของรอยแตกนั้นนั่นเอง โห ดูน่าสนใจนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โหยขอแก้มือ PVP อีกหน่อยนะ เอาเลเวลเท่ากันนะกัน วิอันนี้ทำไมแบบเขาดูมีทูตเก่งอะ มา แก้มือ แก้มือ assassin คู่กับสู้กับ assassin เนี่ย นี่ โอ้โหยโอ้ยทำอะไร ทำอะไร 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 น้อง โอ้ย ผมนี่อึ้งไปเลย <laughs> เห็นไหมคะ ถ้าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้ของด้วย เดี๋ยวลองเปิดดู ฮึบ นี่ เห็นไหม <laughs> โอเค ยังไงแป้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอตัวไปเล่นเกมนี้ก่อน บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสนุกจริงๆ สนุกมากๆ มาเล่นกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย